ความรู้ท่วมหัว แต่เอาตัวไม่รอดในโลกธุรกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ผ่านนิทานสอนใจของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้เรียนรู้แบบเจ็บๆเลยว่า โลกธุรกิจน่ะ มันก็คือสนามรบดีๆ นี่เอง เส้นทางของเขาเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็น ห้า ช่วงหลักๆ ด้วยกัน ก็คือตั้งแต่ตอนที่ทฤษฎีในหัว มันต้องมาเจอกับของจริง ไปจนถึงช่วงที่ล้มเหลวแบบไม่เป็นท่า แล้วก็ได้เจอกับปัญญาที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย จนกระทั่งหาเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริงเจอในที่สุดครับ โอเค เรื่องมันเริ่มที่นี่ครับ ตัวเอกของเราเนี่ยเป็นลูกชายเศรษฐีเลยนะเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆไฟแรงสุดๆ พร้อมมากที่จะเอาความรู้ที่เรียนมาเนี่ยมาลุยงาน เขาก็เดินเข้าไปหาพ่อเลยครับ บอกว่า ท่านพ่อผมอยากเอาความรู้ใหม่ ๆ ที่เรียนมาเนี่ยมาทำให้ธุรกิจเราโตขึ้นไปอีก คือเต็มไปด้วยความมั่นใจเลยว่าตำราที่เรียนมานี่แหละ คือสุดยอดกุญแจสู่ความสำเร็จ แต่คนเป็นพ่อที่เก๋าเกมกว่าเยอะ กลับมองอีกแบบหนึ่งเลยครับ เขาเห็นว่าไอเดียลูกชายเนี่ยมันสวยเลยในกระดาษ มันยังใช้จริงไม่ได้หรอก ว่าแล้วก็ยื่นคำขาดไปเลย งั้นแกไปเริ่มจากเป็นหัวหน้าคนงานก่อน ไปเรียนรู้งานจากรากฐานจริง ๆ แล้วค่อยมาคิดการใหญ่ ตรงนี้เลยครับคือจุดแตกหักทางความคิดเลย ฝั่งลูกชายก็เชื่อในตำราทฤษฎีใหม่ๆ ส่วนฝั่งพ่อก็เชื่อในประสบการณ์ล้วนๆ พอรู้สึกว่าความคิดตัวเองถูกปฏิเสธเท่านั้นแหละ พ่อหนุ่มคนนี้ก็เลยตัดสินใจ เอาล่ะ งั้นผมจะสร้างทางของผมเอง พิสูจน์ให้ดู พอได้เงินลงทุนก้อนสุดท้าย ย้ำว่าก้อนเดียวนะครับ จากพ่อมาเขาก็ไปชวนเพื่อนซี้สมัยเรียนมาเปิดบริษัทด้วยกันเลย ก็คิดง่าย ๆว่า เออสองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียวสิ แต่ของจริงมันไม่หมูเลยครับ ปัญหาที่ไม่เคยคิดถึงเนี่ยโผล่มาได้ทุกวัน แผนที่วางไว้ดิบดีในตำรา พอเจอความผันผวนของตลาดจริงเข้าไป เละครับ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ความขัดแย้งระหว่างเพื่อนรักสองคนก็เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อย คือเถียงกันได้ทุกเรื่องจริง ๆ ครับ ตั้งแต่จะตั้งราคาเท่าไหร่ จะทำการตลาดยังไง คนหนึ่งบอก เฮ้ย ต้องอัดเงินโฆษณาเพิ่มสิ จะได้มีลูกค้า อีกคนบอกบ้าเหรอ ตอนนี้ก็ขาดทุนจะแย่อยู่แล้ว ต้องรัดเข็มขัด มันก็เหมือนมีกัปตันสองคนบนเรือลำเดียว แต่จะไปคนละทางอ่ะ สุดท้ายจะเป็นยังไงล่ะครับ ผลลัพธ์ก็แน่นอนครับ เจ๊ง ธุรกิจพังไม่เป็นท่า หุ้นส่วนก็แตกคอ สุดท้ายพ่อหนุ่มของเราก็ไม่เหลืออะไรเลย หมดตัวแล้วก็หมดใจด้วย ตอนนั้นคือเคว้งเลยครับ ต้องมานั่งถามตัวเองว่าที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันผิดตรงไหน ในช่วงที่ชีวิตมันมืดแปดด้าน เดินไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดหมายเนี่ยแหละครับ โชคชะตาก็พาเขาไปเจอกับนักพรตท่านหนึ่ง พอได้เจอผู้มีปัญญา เขาก็เลยระบายทุกอย่างที่อัดอั้นในใจออกมาหมดเปลือกเลย แล้วเขาก็ถามคำถามที่มันคาใจเขามาตลอดว่า ทำไมล่ะครับ ทำไมทั้งๆที่ผมเรียนมาเยอะมากขนาดนี้ แต่พอเอามาใช้จริง มันถึงได้พังไม่เป็นท่าแบบนี้ นักพรตก็ให้บทเรียนข้อแรกที่เหมือนตบหน้าเขาเลยครับ ท่านบอกว่าธุรกิจน่ะมันคือสนามรบ ในสนามรบเนี่ยแค่ดีมันไม่พอ ชัยชนะมันไม่ได้เป็นของคนที่มีแผนดีที่สุด แต่เป็นของคนที่เก่งกว่าคู่ต่อสู้ในวันนั้นต่างหาก มันคือการเอาชนะคู่แข่ง ไม่ใช่การทำตามตำราให้เป๊ะๆ และท่านก็อธิบายต่อถึงเรื่องที่ทะเลาะกับพ่อและเพื่อน ท่านบอกว่าธุรกิจกับความสัมพันธ์เนี่ยมันมีเป้าหมายคนละอย่างกันเลยนะ ธุรกิจเป้าหมายคือกำไร คือผลประโยชน์ ส่วนความสัมพันธ์ เป้าหมายคือการได้อยู่ด้วยกัน บางทีเรายอมเสียผลประโยชน์เพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ด้วยซ้ำ เห็นไหมครับว่ามันสวนทางกัน ถ้าไม่มีกติกาที่ชัดเจนแต่แรก มันก็เลยพังแบบนี้แหละ พอได้ฟังแบบนั้น เหมือนทุกอย่างมันสว่างวาบขึ้นมาในหัวเลยครับ พ่อหนุ่มคนนี้เข้าใจความผิดพลาดของตัวเองทั้งหมดแล้ว เขาเลยกลับไปหาพ่อ คราวนี้ไปแบบคนละคนเลยนะ ไปแบบคนที่พร้อมจะเรียนรู้จริง ๆ เขาก็ไปขอโทษพ่อตรงๆเลยครับ บอกว่าผมขอโทษที่ดื้อรั้น ไม่ยอมฟังพ่อเลย ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำธุรกิจมันไม่ง่าย ผมยังต้องเรียนรู้อีกเยอะมาก คือเขายอมรับจากใจเลยว่า เออ บางอย่างเนี่ย ถ้าไม่เจ๊งเองกับตัวมันก็ไม่รู้จริง ๆ รอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาพร้อมกับไอเดียเปลี่ยนโลกอะไรเลยนะ แต่เขาเริ่มจากการสังเกตแล้วก็ฟัง เขาไปเดินดูงานจริง ๆ แล้วก็เจอจุดเล็ก ๆ จุดหนึ่ง คือค่าขนส่งมันสูงไป เพราะสั่งของสเปะสปะ เขาก็เลยเสนอแผนจัดซื้อใหม่แบบง่าย ๆ ที่ทำได้จริง แล้วก็ลงมือทำเลย ผลคืออะไร ลดต้นทุนไปได้ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละครับ การพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานเล็ก ๆ แต่มันจับต้องได้ มันค่อยๆ ซื้อใจพ่อเขาได้จริง ๆ พอเวลาผ่านไปหลายปี เขาว่าเก็บเล็กผสมน้อย พิสูจน์ตัวเองจากงานเล็กๆ มาตลอด จนวันหนึ่งเขาก็เสนอแผนขยายธุรกิจครั้งใหญ่อีกครั้ง แต่คราวนี้ต่างไปจากเดิมลิบลับเลยครับ เพราะมันมาพร้อมกับประสบการณ์และผลงานที่พิสูจน์แล้ว แน่นอนว่าคนเป็นพ่อก็ให้การสนับสนุนเต็มที่เลย แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันสอนอะไรเราบ้างล่ะครับ มาดูกัน บทเรียนสำคัญสำคัญหรือที่เรียกว่าปัญญายุทธจากเรื่องนี้ก็คือ อย่างแรกเลย แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ขาด โดยเฉพาะเวลาทำงานกับคนใกล้ชิดนะ ต้องมีกติกาชัดเจน ข้อต่อมาคือต้องคิดเสมอว่าธุรกิจคือสนามรบ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว เราต้องดีกว่าคู่แข่งให้ได้ในวันนั้น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องสู้ด้วยราคาถูกเสมอไป หาจุดที่คู่แข่งอ่อนแอและเราเก่งกว่าสิ เช่นเรื่องความหลากหลายของสินค้า ที่สำคัญมากๆคือ เริ่มจากก้าวเล็กๆก่อน พิสูจน์ให้เห็นว่าเราทำได้จริง แล้วค่อยไปลุยโปรเจกต์ใหญ่ และสุดท้ายต้องยอมรับเลยว่าทฤษฎีมันก็แค่แผนที่ แต่ประสบการณ์เนี่ยคือทักษะในการเอาตัวรอดในพื้นที่จริง ซึ่งมันหาอะไรมาแทนไม่ได้เลย เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ครับว่า ในสนามรบธุรกิจของแต่ละคนทุกวันนี้ เรากำลังสู้ด้วยกลยุทธ์แบบไหน เรากำลังยึดติดกับตำรามากเกินไปหรือเปล่า หรือเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงในสนามรบมามากพอแล้ว เพราะคำตอบของคำถามนี้นี่แหละครับ อาจจะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จในอนาคตเลยก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวในครั้งนี้ครับ